นักบอลของเราหลายคนไม่ค่อยได้ฝึกเรื่องของความคิดและจินตนาการในการเล่นบอลนะครับ ผมจะให้ทุกคนดูภาพเหล่านี้ พอทุกคนเจอ รูปแบบเหล่านี้ ทุกคนจะพาบอลไปทำประตูยังไง จะเล่นยังไง ถ้าทุกคนตอบว่าคิดดูก่อน อ่าผมไม่รู้คิดไม่ออกหรือว่าแบบไม่แน่ใจหรือว่าแบบใช่หรือเปล่าอย่างเงี้ยเรียบร้อยนะครับ ไม่ว่าเราจะถามเขาหรือถามตัวเองรู้อะไรป่ะ มันเป็นการบอกได้เลยนะว่า เราไม่ได้มีการฝึกตรงนี้มา เพื่อที่จะเอาชนะอีกฝ่าย เนี่ยอีกฝ่ายมาอย่างเงี้ยทำไงดังนั้นนะครับเพื่อแก้ปัญหาในการที่เราจะเล่นบอลแล้วก็แบบ เออนอกว่าบอลไทยจะได้ไปบอลโลกสักทีอ่ะเราจะได้เป็นนักฟุตบอลที่เหนือชั้นสักทีอ่ะ เราจะต้องสร้างจินตนาการและความคิดในการเล่นบอลแบบนี้ นี่คือความคิดของผมล้วนๆเลยนะว่าเวลาที่เราได้บอลแล้วอะ แล้วเราอยู่ตรงเนี้ยเราจะสร้างสรรค์เกม เราจะทำยังไงเพื่อให้บอลไปสู่การทำประตู เนี่ยอย่างเงี้ยผมก็จะส่งมาอย่างนี้เลย ผมลากมานี่ลากเส้นเลยนะครับเห็นไหมผมสามารถเอาบอลไปทำประตูได้แล้ว มันง่ายขนาดนี้เลยนะครับ แต่คำถามก็คือเราได้คิดเรื่องพวกนี้หรือเปล่า ทุกคนก็คิดแต่ว่าแบบเออได้บอลส่งให้เพื่อนทำชิ่งฉันรอดแล้วแล้วก็แบบไปรอยิงโน่นนี่นั่น คือน้องไหมครับ ถ้าคู่ต่อสู้ปิดช่องทุกคู่ต่อสู้เร็วมาเหนียวอย่างเงี้ย แบบว่าไงเพสซิ่งใส่เราเงี้ยทำไงอย่างเงี้ยเออบีบอย่างเงี้ยทำไง มีวิธีเอารอดของเราหรือเปล่าอย่างเงี้ย สำหรับผมนะครับผมมี เพราะว่าผมได้ ฝึกได้คิดมาล่วงหน้าแล้วว่าเจออย่างงี้โอ้ยฝ่ายตรงนี้อ่ามีช่องอย่างงี้อย่างงี้เล่นอย่างงี้ได้สบายอย่างเงี้ย ด้วยกี่จังหวะก็ว่ากันไป แล้วทุกคนล่ะอย่างเงี้ยได้ฝึกป่ะ ดังนั้นนะครับเราก็จะมาฝึกกันนะครับว่าเจอสถานการณ์ต่างๆเราทำไงบ้าง อย่างสถานการณ์แรกอย่างเงี้ยคู่ต่อสู้มาระบบอย่างเงี้ย เราทำไง อ่าในความคิดผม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 เอาตัวรอดอย่างเงี้ย ในความคิดของทุกคนทุกคนทำไง จินตนาการได้เต็มที่เลยนะครับ ไม่ต้องห่วงว่าแบบมันจะผิดมันจะใช่หรือเปล่ามันจะแบบ จะโดนว่าไหมคือผมถึงบอกนะว่านี่แหละคือปัญหาใหญ่ แค่แค่เราคิดอะ แค่เราอยากจะเอาชนะคู่ต่อสู้แค่เราจะอยากจะเลี้ยงหลบอยากจะแบบพาบอลไปทำประตูใช้ความคิดอิสระของเราแล้วก็โดนปิดกั้นเราโดนแบบสังคมรอบข้างมองว่าแบบ ไม่อะไรไม่ไม่เล่นเพื่อทีมอย่างเงี้ย เราก็เลยไม่ได้ฝึก แบบฝึกทางความคิดตรงนี้สักทีนะครับดังนั้นฝึกเลย ใช้ตรงนี้แล้วเราก็จะแบบเล่นบอลดีขึ้นนะครับอ่าอ่ะคู่ต่อสู้มาแบบเนี้ย มาบีบอย่างนี้เลยทำไง อืม ถ้าเป็นผมทำอย่างนี้ ถ้าเป็นทุกคนทุกคนทำไงครับ อ่า แล้วทีนี้อ่ะคู่ต่อสู้มาบีบเราในระบบนี้ ทำไง ถ้าเป็นผมผมทำแบบนี้ ถ้าเป็นทุกคนทุกคนทำไง เห็นไหมครับ ทุกคนก็ใช้จินตนาการของตัวเองเลย นี่ก็เป็นตัวอย่างนะครับ บอกว่าสิ่งที่ผมแนะนำจะเป็นมือกับทุกคนนะครับ ผมจะมีแบบฝึกนี้มาเรื่อยๆ แล้วก็ให้ทุกคนได้เห็นว่าเนี่ย นักบอลเราส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้ฝึกตรงนี้กัน ไม่ต้องแปลกใจถ้าเจอแบบสถานการณ์ที่ยากอีกฝ่ายมาเร็วไปด้วยอย่างเงี้ย เราจะคิดไม่ออกคิดไม่ทันอย่างเงี้ย โอเคนะครับ ใครมีคำถามใครมีคอมเมนต์เชิญได้ด้านล่าง